โอ้ย โอ้
เอาละครับกลับมาสู่รายการดูสวีทในช่วง
ย
ครับ
ล้วงไข่ครับ
ครับผม
นะครับมาเลยครับล้วงไข่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่น้องไม่มี
หนูไม่มีเอ้ยผ่าตัดแล้วผ่าตัดแล้ว
อ๋อไม่มีนะครับ อ๋อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เดี๋ยวพี่ล้วง โอ้ยเดี๋ยวพี่ล้วงเข้าไปเจอนี่ฮาเลยนะ
หาไม่ออกนะหาไม่ออกเอามาครับช่วงนี้ครับเชิญครับ
ค่ะล้วงไข่เหรอะคะ
ถูกต้องครับ
ครับผม
ใช่ได้ล้วงค่ะ
นี่เอามา
ใช้อยากใช้อะไรล้วงหนูใช้เลยค่ะ
ใช่มา
ใช้มือ
ได้
อ้า
เร็วสิ
พี่ขอข่มขืนหนู
เร็วสิ เร็วสิ
โอ้ย
หรือจะใช้อย่างอื่นล้วง เร็วสิครับล้วงได้ครับโอเคเชิญด้านนู้น
ได้แล้วอะ
รายการเรายิ่งจะถูกขยับเวลาขึ้นไปเรื่อยๆอยู่
ครับ ครับ
นะฮะจากเที่ยงคืนคราวหน้าตี 3เลยครับนะ
ผมเขย่าน้องเฉยๆครับ
เอาที่ล็อกคอเข้าวงใน
ผมดูมวยมากไปหน่อย K1
ผมว่าลุมพินีนะฮะ
ในไข่มีอะไรคะ
มีคำถามค่ะ
มีคำถามนะฮะ
อ๋อหรือว่ามีมากกว่านั้น
ใน มีอะไรอะคะคิดว่าในไข่มีอะไรอะคะ
มีลูกไข่
อ๋อค่ะมีค่ะลูกไข่ก็มีนะฮะแต่มันไม่ออกมาเป็นลูกไข่เลยคะ
มา
เวลาที่คุณ featuring กับแฟน คุณสามารถรับได้ทุกท่าทุกเวลาเลยหรือไม่
เอาเรื่องทุกท่าก่อนมีท่าไหนที่ไม่ชอบไหมครับ
อืมไม่มีนะคะชอบหมด
ท่าน่าเบื่อไม่มีได้หมด
ได้หมด
ชอบท่าไหนมากสุด
ถ้าประตูหลังปะ
ประตูหลังเหรอครับ
เอ้ยด้านหลังด้าน
โอ้โห
สุดยอดเลย โอ้โห
ไม่ใช่
สุดยอดสุดยอดอันนี้มา hardcore racing 4x4 D4D
ไม่
อ๋อ
โอ้โห
หนูพูดผิด
หาเจอแล้ว
ตึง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 
หาเจอแล้วเนื้อคู่
ตึงตึง
หาเจอแล้ว
หนูพูดผิด
อ๋อ <laughs> ยังไงยังไง
ด้านหลัง
อ๋อ
ชอบด้านหลังด้วยโอ้
คือ ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ประตูหลัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ชอบด้านหลัง
อืม
อ๋อเข้าข้างหลังเข้าข้างหลัง
เข้าข้างหลัง
ใช่แต่ไม่ใช่ประตูหลัง
อ๋
อ่า
เออ
อ
ถ้าประตูหลังพี่เขา
โอ้ของพี่ไม่ได้เป็นริซิดวงแล้วมายืนกับฉัน
ยังไงเข้าข้างหลังยังไง
อืม
หมายถึงอะไรพลิกหลังเหรอ
ก็ ไปประกบหลังอะไรอย่างงี้
ใช่ อ่าใช่ใช่
อ๋อ
เพราะส่วนใหญ่แฟนก็จะไม่หล่อก็ไปอยู่ข้างหลังอะดีแล้ว จินตนาการลำบาก
เราปิดไฟเรามองไม่เห็น
อ๋
อ๋อ
เออ
อ
ชอบผู้ชายตัวขาวๆแต่ว่าจริงๆส่วนใหญ่ได้สีดำ
โอ้ยใช่นั่นนะแต่สีดำอ่ะ
มีแล้วเคาะทำไม งงเป็นโชคเป็นลาภหรือไงเหมือนเวลาแม่ค้าขายแล้วต้องเอาแบงค์500ตีตีตี
งงเหมือนกันนี่มาตีเราทำไมวะ
ไหนนะเมื่อกี้บอกว่ามีอะไรนะมีท่าแล้วมีอะไรอีกนะ
เวลา
เวลา
ช่วงเวลาอย่างเช่น
กลางคืนกลางคืน
สำคัญไหม ต้องกลางคืนอย่างเดียว
เสร็จแล้วก็นอนเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
แบบตอนเช้าตื่นขึ้นมาแบบเร่งด่วนได้ไหม
เสร็จแล้วไล่กลับบ้านไม่ได้
ไม่มีอะค่ะเร่งด่วน อืมเพราะว่าตื่นก็ไม่สวยแล้วอะ
อ๋อถ้าตื่นมาไม่สวยแล้วใช่ไหม
เออ
ก็ต้องรีบไล่กลับบ้านก่อน
ขนตาหลุดขนตาหลุด หรือแบบนี้ได้ไหมแบบสมมติว่าแฟนเราเป็นคนที่แบบ
ค่ะ
บ้ามากอ่ะ
ยังไง
บ้าเซ็กส์มาก
บ้าเซ็กบ้าเซ็กเหรอ
บ้าเซ็ก
บ้าเซ็กบ้าเซ็กคือแบบต้องการตลอด
เดิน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 อยู่ในห้างเดินเดินอยู่ในห้างตัวมาแล้ว
เออ
มาแล้วมาแล้ว
ไปเถอะค่ะไปเถอะค่ะ
ของมาเต็ม
เออได้ไหม
ก็ไม่ไหวนะ
อ่ะเราจับไข่ลูกดีกว่าครับมาเชิญครับเชิญครับ
แล้วเขาก็จับหัวหนูอีกอ่ะ
เออ
เออ
อย่าขัดขืนอย่าขัดขืน
เสร็จยัง
ยัง พี่เสร็จยากพี่เสร็จยาก
เขาคิดอะไรเปล่า
น่าจะ
คิดอะไรเปล่าคะอุ้ย
ไม่ได้คิดอะไรครับผมจะเคลียร์นิ้วอยู่อย่าง
เขาสะกิดด้วย
อ๋อโอ้โห
เงี้ยครับผม ยุคเก่าเลยนะฮะ
เออเออเออ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะพี่จะเต้นกับหนูปะล่ะ
นี่
เอาปะล่ะ
นี่
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาเปล่า
พี่เอาเปล่า
พี่เอาพี่เอาห้องข้างบนว่างอยู่ห้องข้างบนว่างอยู่
ไม่ว่างวันนี้บอสมา
นะครับ
คุณคิดว่าใครหื่นกว่ากันระหว่าง พี่เพชรจ้า
ครับ
กับพี่หิม
ค่ะ
โอ้อ๋อ
พี่ค่ะ
อ๋อ
พี่เพชร
มันมีวิธีการในการดูยังไงเออเออ
เป็นยังไง
อืม
โล
เขาเปิดตัว
อ๋
เอาเปิดตัวยังไงคะ
อืม
อ
น่าจะเป็นพี่เขาแล้ว
คุยไปดิเขาพูดไปดิพี่ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ของพี่มันหมาเห่าไม่กัดอยู่แล้วเออ
อ๋ อ
พี่ก็ไม่ค่อยกัดพี่ดูอย่างเดียว
ดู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 
อืม
จริงๆแล้วตอนเปิดรายการเอ๊ะทำไมมันไม่ถอดแว่นทำไมพอเข้ารายการใส่แว่นเพราะว่า
ครับ
พี่เขาปิดบังความจริง
อ่า น่ะ
น่ะน่ะน่ะ
เออ
โอ้โห เห็นเส้นเลือดเลยครับคุณผู้ชมครับ
ขาวไหมคะ
ไม่ขาวเท่าไหร่ครับผมกำลังพอดีเหมือนชาเย็นบางๆ
คืออะไรคืออะไรว่าชาเย็นบางๆอ๋อ
ชาเย็นที่น้ำแข็งละลายไงสีมันจะอ่อนๆหน่อย
อ๋
อ๋
อะยัง
อ
อ
ไงพี่ทำไมถึงคิดว่าพี่เพชรจ้า
ไหนขอเคลียร์ชาเย็นหน่อยดิ
เป็นพี่เขาแล้วแหละเปลี่ยน
เออเออเปลี่ยนเป็นพี่ฮิมแล้วเขาเปลี่ยน
อ่ะ ทำไมถึงคิดว่าพี่
สายตา
เออเออเออ
ทำไมอ่ะ
ดูสิ
สายตายังไงอ่ะ
สายตาบ้ากามเนี่ยนะ
กับพี่ จ้าแต่ตาบ้ากามเจ้าเล่ห์
อ๋อ
พร้อม
อะไรนะพร้อม
พร้อมพร้อม
พร้อมยังไง
นั่งไข่ตุงอยู่เนี่ยฮะ
หรือยัง
อ่ะยัง
เออ
พี่ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
พี่มีของ
อ๋อ
พี่คิดอะไรอยู่เปล่า
พี่คิดกูมันพี่กำลังงงกับหนูอยู่ว่าทำไมหนูคิดถึงพี่
ผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสไป featuring กับเขาแล้วปรากฏว่าเพิ่งจะมารู้ว่าเล็กแค่เนี้ย
อืม
คบต่อไหม
ไม่ครบอะ
ไปเลยใช่ไหม
ไปเลยค่ะ
ขนาดสำคัญนะดิ
สำคัญนะพี่
แล้วโค้งได้ไหมโค้
อ๋อ ไม่ของ
งวิธีโค้งวิธี
<laughs>
สะพานโค้งเหรอ
เขาโค้งไงโค้ง
อย่างเงี้ย อ๋อมันเอียงทุกคนอยู่แล้ว
วิธีโค้ง
ถ้าเล็กขนาดนี้มีวิธีการแนะนำนะครับให้ยัดเข้าไปทั้งไข่เลย <laughs> ช่วยได้
อุ้ยทั้งไข่ก็ไม่พอนะ
เออเออ
ผมมีวิธีแนะนำนะครับ
เออ ไข่เท่าลูกบาสครับ
หาอะไรมามัดรวมกันแล้วเข้า
<laughs> ก็คือไม่ work ถ้าเกิดมีขนาดที่เล็ก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือเราจะไม่บอกอะไรเขาใช่ไหมเราก็จะหายหายเลิกๆไปเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็จะแบบหายไป
ในชีวิตเคยเจอไหม
แบบไหนคะ
แบบ
ไม่เคย
อยากจะขอแค่อยากจะขอแค่นิ้วก้อยเธอ
แค่นิ้วก้อยเธอไม่ให้อ่ะ
เล็กเล็กเล็กไม่โอเค
เล็กไม่โอเค
แล้วถ้า ใหญ่
โอเค
เสร็จไว
ไม่โอเค
อ๋อต้องพอดีพอดี
ใช่ค่ะอ่ะถ้าเกิดเราไม่เสร็จเราก็หงุดหงิดใช่ปะ
อ่า
ให้เลือก เสร็จไวกับเล็กเสร็จช้า
เอาเสร็จเร็วเอ้ยเสร็จช้าเสร็จช้า
โหแต่นิ้วก้อยนะ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
ไม่รู้สึกเลย
ขอพอดีพอดีได้ไหมอะ
แทงลมเลยอะแทงลม
<laughs>
แทงลม
วับวับ วับนึกว่าหวดไหว
คิดว่าใครมาสแกตแผ่นอยู่ วับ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 
คงไม่รู้สึกป่ะ
วับ เอ
เออโอเค
อ อ่ะแล้วถ้าเกิดว่า เรา featuring กับแฟนแล้วเกิดว่าเราไม่เสร็จ
อืม
เราผู้หญิงส่วนใหญ่เขาโกหกกันไหมเราจะบอกแฟนไหม
เราก็บอกตรงๆไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ
โอ้โหเฟลเลยอะ
อืม
คือยังไงก็ต้องทำให้ฉันเสร็จให้ได้
ใช่ไม่งั้นก็เลิกไป
ถ้าเอาเหรอถ้าเขาหลับก็เลิกเลย
โอ้โห โอ้โห
ใช่ คือเห็นแก่ตัวไปป่ะอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อมันไม่ได้เห็นกับตัวไงมัน
เหนื่อยเหนื่อย
เออ
หมดเรี่ยวหมดแรงแล้ว
ก็ต้องทำให้เสร็จสิ
โอ้โห
ไม่งั้นเดี๋ยวตี
เออ
โอ้ตีด้วยไม่ไหว
ตีตอนที่มันเสร็จแล้วโดนเตะเลย ใช่ป่ะ
<laughs> เออ
เออ
ตีอีกตีแล้วเนี่ยลงไป
มึงปากเลยนะ ง่วงอะไตหายอยู่แล้ว
เออ
อ่า
ลงต่อลงต่อลงต่อเชิญ
ล้วงอีกแล้วอ่ะ
เออ
อืม
ล้วงผิดก็ได้นะอ่ะไม่ต้องล้วงไข่อะล้วงอย่างอื่นไป
ลุก ล้วงทั้งวันล้วงทั้งวันให้เอามาตอนนี้ผมเจาะรูไว้ด้านใต้แล้ว
อ่า
ไป
ลึกๆนะครับลึกๆเลยครับอันไหนก็มาเองนะครับมาเอง
<laughs> พี่ชอบสีอะไร
แล้ว น้องโดนกดหัวจนหัวยุ่งแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ได้ เหมือนโดนข่มขืนครับ
สีน้ำเงิน
เออ
เออ
หนูว่าสถานการณ์นี้คงไม่รอด
เออ
อะไรเหรอ
หนูโดนแน่ทัวร์
โดนอะไรคะ หนูคิดไปถึงโดนอะไรคะ
โดนถีบอ่ะ
อ๋อ ไม่โดนหรอกค่ะมาหลังโซฟาเลยดีกว่า
โอ้ยไม่ได้ข้างบนมีห้องว่าง
มีอะไรคะ บอสอยู่อะ
เออเดี๋ยวไล่บอสได้ไม่เป็นไร
ถ้าคุณมีกิ๊ก
ค่ะ
และมีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้ง
อืม
คุณจะทำอย่างไร ให้แฟนคุณจับไม่ได้
อ๋อ ก็
เคยไหมอ่ะเคยไหมเคยมีกิ๊กไหมอย่างนี้ก่อน
เคยมีกิ๊กแต่ไม่เคยไปมีอะไรกัน
อ๋อ
เคยมีกิ๊กมากที่สุดกี่คน
โอ้ย3 คน4 คน5 คน
ก็คือคุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อย
ใช่คุยคุย
แล้วถ้าเกิดว่าได้มีครั้งหนึ่งที่เราไปมีอะไรแต่เราจะต้องปิดบังแฟน มีวิธีการปิดบังไงครับให้รอดจากแฟนเรา
คือยังไงอะปิด
ปิดไม่ให้แฟนเรารู้
ก็ปิดเสียงโทรศัพท์
ปิดเสียงโทรศัพท์
อืม
แล้วไงต่อ
แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่าน
โอ
อ๋อคือ
้
อืม
ล็อกโทรศัพท์ด้วย
ใช่
ปิดเสียงด้วย
ใช่
แล้วแฟนมาเช็คไม่กลัวแฟนรู้เหรอ
เขาไม่รู้หรอกเพราะหนูลบเบอร์
อ๋อ
อืม
แล้วแต่สมมุติว่า
ผู้หญิงน่ากลัว
กิ๊กเราเป็นพี่ชื่อพี่เพชรจ้า
ค่ะ
สมมุติพี่โทรไปฟ้า เมมชื่อไหมหรือไม่เมม
ไม่เมมค่ะ
แล้วถ้าเกิดแฟนเอ้ยเบอร์อะไรโทรมาครับ
อุ้ยเรื่องงานเดี๋ยวค่อยโทรกลับก็ได้
อ๋อ
อืม
ถ้าพี่คิดว่าเราหลับพี่เลยโทรไปหลายๆครั้งหลายๆครั้งทำไงในระหว่างนั้น
แอบไปคุยหลับอยู่เดี๋ยวโทรหานะคะกดวางหรือ
อ๋
เออ
ไม่ก็ทำงาน
อ
นางอสรพิษ
อยู่ค่ะ
อ๋อ
ไอ้นางงูพิษ
เออ
ไอ้จงอาง
เอียนซับ <laughs> เข้าใจละก็มีวิธีแบบแกล้งหลับแกล้งอะไรไปเพื่อ
เออ
ใช่แกล้งไม่รับบ้างถ้าเกิดสมมติว่าเราห้ามเปลี่ยนดิสห้ามเข้า
อ๋อ
Facebook
อ๋อ
อืม
ถ้าเปลี่ยน display ในมือถือก็จะมีคนมาเม้นได้
เขาจะบอกว่าอ้าวไหนบอกว่าทำงานไหนบอกนู่นนี่นั่นแล้วก็จะบอกเขาไม่ได้ไงว่าเราโกหกเขาไม่ได้
อ๋อ
อื
อ๋
เราต้อง
ม
อ
เนียน
โอ้ทำบ่อยไหม
ๆไม่ค่อยบ่อย
น่าจะบ่อยนะถ้าเกิดคล่องขนาดนี้ เออแค่คล่องว่องไวขนาดนี้นะครับ
<laughs> เออ
ไม่บ่อยค่ะ
ไม่บ่อยเลย
ค่ะ
กี่ครั้งกี่ครั้ง
อาทิตย์ต่อครั้ง
เอออาทิตย์ละครั้งนะฮะ
เออเออเออ
ไม่ค่อยบ่อยเลยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีกิ๊กอยู่
ก็มีคุยแต่เขามี
ตอนนี้เขาโสดไง
เออโสดก็เลยเลือกได้เออ
ใช่ ก็หาคนมาคู่ใจอยู่
เอาแล้วอย่างนี้ไปหาผู้ชาย จากไหนครับเวลาโสด
เขามาเอง
เจอกันที่ไหนบ้าง
ก็แบบสมมติว่าทำงานอย่างเงี้ยเขาก็จะขอมาจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงยังไงเราไป
อืม
ขอ
ถ่ายแบบแล้วเขาเป็นใครประเภทไหนไอ้พวกมาจีบเนี่ย
อ๋อ อย่างล่าสุดก็ไปถ่ายรายการ gallery.net
ครับ
เขาเป็นเจ้าของร้านที่ไปถ่ายสถานที่
อ๋อ
ค่ะเขาก็ขอเบอร์มาจากโมเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเออเออ
ก็คุยแต่เราไม่ชอบ
อืม
อ่ะสมมุติเวลาเราไม่ชอบแล้วเรามีวิธีการ
อืม สลัดสลัด
เคลียร์เขาทิ้งยังไงครับ
อืม
ไม่ตอบ
ก็คือดูเหมือนไม่ว่างไปบล็อกไหมบ่ล็อกไหม
ใช ไม่บล็อกค่ะจะเป็นน่าเกลียดเกินไปถ้าก็บล็อก อย่างน้อยยังเป็นเพื่อนกันได้
เออ ก็คือไม่อ่านดีกว่าหรือผมว่าอ่านแล้วไม่ตอบไอเนี้ยน่าเกลียดกว่านะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เหมือนกัน
<laughs> เออ
เพราะเวลาเราบล็อกใครก็คือเราไม่ได้อ่านไง
เออไม่ได้อ่านก็ยังโอเครู้ว่าเราไม่ว่าง
อืม
เออเออ
แต่ถ้าเกิดอ่านแล้วไม่ตอบเนี่ยโอ้โห
อ่านแล้วมันเสือกไม่ตอบอีก เออชัดเจนเนี่ยชัดเจน
ใช่ไม่ตอบ
เออไอ้
อืม
อ๋อ
นี่โหดจริงๆ
สักกี่วันผู้ชายพวกนี้จะหายไป
เกือบอาทิตย์ค่ะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เขาก็จะทักมาทำอะไรอยู่ติ้งตั้งทำอะไรอยู่แล้วทำอะไรอยู่ยาวเลย
ใช่ค่ะเราก็จะแบบ เออเราก็จะรำคาญแบบอะไรนักหนาเนี่ย
เอ
อื
ก็
อ
ม
แปลว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่เป็นผู้ชายเนี่ยส่งข้อความไปหาผู้หญิงที่จีบ
ใช
อืม่
ว่าทำอะไรอยู่แล้ว2 วันยังไม่ตอบกลับมาแปลว่าแห้ว
ใช่ค่ะ ถ้า
แล้วถ้าสมมติสนใจล่ะสนใจสมมติมีการรู้สึกชอบกับ
ก็คุยกับ
เออทำเล็บอยู่ค่ะ
แต่เป็นคนเบื่อง่ายอ่ะ 3-4 วันก็เลิกคุยแล้ว
อื
อืม
ม
ต้องเป็นคนที่เราชอบเอง
เห็นไหมผมบอกแล้วเธอไม่ชอบ one night stand
เออเออ
อืม
นะฮะเธอ 3-4 วันแล้วเธอก็เบื่อ
<laughs>
อ๋อ
นะฮะ เออไม่น่าละครับถึงเลิกกับแฟนนะฮะเมื่อเร็วๆนี้นะครับ
ต้อง two night stand two night
ไม่ แฟนบอกเลิก
อะไรนะ
แฟนบอกเลิก
อ๋อเดี๋ยวไปขยี้กันช่วงเบรกหน้าไอ้
เขา
โอ
เรื่องเลิกกับ
ค่ะ
เคครับ
แฟนเนี่ยนะครับ
นะฮะช่วงนี้พักกันสักครู่ดีกว่า
อ่า ดีเลย
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะฮะกับการที่จะมาหักหลังผู้ชายครับช่วงหน้าครับ
<chuckles> ก็เขาสงสัยเขามีคนอื่นมั้งคะเขาบอกว่าเขาไม่ชอบที่เป็นเอาใจ
อ๋อ
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์